สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆมาหาอะไรอร่อยๆกินนะคะ วันนี้มาทานข้าวซอยไก่ค่ะ <laughs> ชื่อร้านครัวชาวเหนือนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะถ่ายทำให้ดูนะคะ ชื่อร้าน นี่นะคะ มาเห็นเรื่องสุขอนามัยรับรองได้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือราคานะคะ เจ๊เกียวจะจิ้มให้ดูนะคะ มีผ้าพลาสติกใสๆนะคะ บังอยู่นะคะ สุขอนามัยที่ถูกต้องนะคะ ต้องแบบนี้ค่ะ ไว้ใจได้ค่ะ ในยามที่เราออกไปนอกบ้านนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นสุขอนามัยเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ และสำหรับครัวชาวเหนือเนี่ยนะคะ เขาจะมีนะคะ ชื่ออยู่ที่บนเฟซนะคะ ลองเสิร์ชเข้าไปได้เลยนะคะ เฟซบุ๊ก นะคะ น่าจะมีอยู่นะคะ เจ๊เกียวนะคะ ใช้บริการร้านนี้มานานมากค่ะ ร่วมสิบปีแล้วนะคะ มีกับข้าวหลากหลายมากเลย และที่เดอะมัดใจลูกค้าอยู่ตลอดทุกวันนี้นั่นก็คือความสดและความอุ่นของอาหารนะคะ ที่มีอยู่ เห็นไหมคะ ชั้นล่างเขาจะมีเตาแถบแม่เหล็กนะคะ วางไว้อะค่ะ หลากหลายมาก สะอาดค่ะ แล้วรสชาติเขาก็เสมอต้นเสมอปลายนะคะ เหมือนเดิมทุกประการเลยค่ะ จะนานกี่ครั้งกี่หนนะคะ มาก็เจอรสชาติเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ นี่หน้าตาร้านค่ะ ชื่อครัวชาวเหนือนะคะ เจ้าของร้านอยู่ลำปางค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะมีตั้งแต่ เอ่อ เนี่ยค่ะ น้ำเงี้ยว แล้วก็แกงเขียวหวานไก่นะคะ น้ำยากะทิ นะคะ น้ำยาป่า นะคะ แล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือข้าวซอยไก่อะค่ะ สะอาดค่ะ อร่อยด้วยที่สำคัญ วันนี้เจ๊เกียวมาซื้อของไหว้ไงคะ วันนี้วันโกน ก็เลยถือโอกาสนะคะ ออกมาหาอะไรอร่อยๆนะคะ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน หน้าตานี่แหละค่ะ สวยไหมเอ่ย เห็นไหมคะ มาถึงวิธี ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะมานั่งทานนะคะ ก็มานั่งเห็นไหมคะ หน้าตาสวยมากทีเดียว หน้าตาข้าวซอยไก่นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เจ๊เกียวก็บอกได้เลยว่าอาการที่ เอ่อ เจ็บหรือปวดหลังเนี่ยมันก็ค่อยทุเลาแล้วค่ะ วันนี้มาหาหมอแล้วก็ซื้อยานะคะ แล้วก็มาแวะซื้อของไหว้นะคะ แล้วก็พอไหนๆก็ออกมาแล้วไงคะ ก็เลย มาทานข้าวซอยไก่สักหน่อย เนี่ยนะคะ ชื่อร้านชื่อครัวชาวเหนือนะคะ เจ๊เกียวไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันเลยนะคะ ก็เลยขอฝากคลิปนี้นะคะ พยายามอัปโหลดคลิปให้สม่ำเสมอนะคะ ให้เพื่อนๆจำได้ว่าเจ๊เกียวนะคะ มีผลงานอะไรบ้างนะคะ ไว้เราค่อยพบกันนะคะ เจ๊เกียวมีเรื่องจะคุยเยอะแยะเลยอะค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งค่ะ พอนั่งนานๆแล้วมันปวดหลังนะคะ ขอพักผ่อนก่อน วันนี้ไม่ทราบว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ วันนี้คือวัน วันอะไรเอ่ย วันนี้น่าจะวันพุธแล้วเนาะ วันพฤหัสเนาะคะ นะคะ พรุ่งนี้วันพระยังไงก็จะหาโอกาสปลีกนะคะ ปลีกตัวมา เพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับพรจากที่เจ๊เกียวนะคะ ทำมาตอนเช้านะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดแต่เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ